ดิฉันชื่อแสงจันทร์เอี่ยมสะศรีนะคะเป็น เป็นนายกก่อตั้งค่ะเปิดสโมสรใหม่นะคะเป็นสโมสรเพชรเกษมกรุงเทพนะคะ แล้วก็อีกสโมสรหนึ่งจันทร์ประดิษฐ์นะคะก็มีความตั้งใจนะคะอยากอยาก ทำเพื่อเพื่อภาคดีนะคะจะทำเพื่อภาคดีแล้วก็ ทำเพื่อ สโมสรไลออน ทั่วโลกทั่วไปนะคะ ก็เราอยู่ไลออนมาสิบปีแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาที่เราต้องออกมามาก่อตั้งเป็นสโมสรของเราเองเหมือนเปรียบเสมือนเรามาสร้างบ้านของเราอยู่นะคะ ค่ะก็อยากเชิญชวนท่านเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนอยากเชิญชวนจะเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยกันนะคะเป็นเยอะๆเลยค่ะเรามาช่วยเหลือสังคมมาช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสนะคะเรา ก่อร่างสร้างตัวมาประสบความสำเร็จแล้วเราก็อยากช่วยสังคมนะคะอยากอยากช่วยสังคม ช่วยเหลือ ผู้คนผู้ด้อยโอกาส นะคะเรารักไลออนค่ะเราก็ต้องจะอยู่ไลออนไปตลอดไปนะคะ
เปิดสโมสรใหม่ครับเราต้องการกระจายกำลังที่รวมเป็นสโมสรเดียว มันก็รู้สึกจะเป็นคนตั้งเหลือเกือบร้อย อันนี้ก็เลยแยกออกมาเป็นสองสโมสร เพื่อเราจะได้มีกำลังมากขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือสังคม แล้วก็ช่วย เด็ก ยากจน เดี๋ยวนี้โควิดเข้ามา รู้สึกว่าคนยากจนเยอะ แต่นี้เราพอมีกำลังช่วยได้ แล้วก็เข้ามารับรับอาสาตรงนี้นะครับ ผมว่าเป็นทางที่ ควรจะ ทุกคนก็ควรจะทำถ้าตัวเองแล้วเมียดีแล้ว นะครับถ้า ไปเจอคนประสบความยากจน เราต้องช่วยเหลือหรือว่าประสบกับคนที่เป็นไม่สบายเป็นมะเร็งในเด็ก พวกนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์แล้วก็โรงพยาบาลต้องการ เครื่อง ปฐมพยาบาลคือเครื่องมือแพทย์ ที่เราจะจัด ช่วยเหลือได้นะครับ อันนี้ก็ ส่งมอบมาจากอินเตอร์ ที่เรา ที่เราไปขอเข้ามาช่วยเหลือคนไทย ที่ถ้าเราทำไปสักครั้งหนึ่งพักๆหนึ่งเราจะรู้ว่าเรา จะขอเข้าอย่างไรนะครับ
อยากจะบอกเพื่อนสมาชิกนะครับวันนี้เรารับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่านผู้บริหารระดับสูงของประเทศไทยนะครับ ท่านอดีตกรรมการผู้จัดการไลออนสากลไลออนพงศักดิ์เกียรติสิริวงศ์นะครับท่านประธานสภาผู้ว่าการ เชิญสมาชิกใหม่นั่งประจำที่เลยนะครับ สมาชิกไลออนนั่งประจำที่ด้วยนะครับสมาชิก